ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามกันรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ครู กศน.อุดรธานีมอบดอกไม้ให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ในขณะที่สสเพื่อไทยอุดรธานีนำมวลชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ายื่นแถลงการสนับสนุนรัฐบาล กลุ่มเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้ประชาธิปไตยภาคประชาชนนำโดยนายอุเทนคำพาแสงได้นำครู กศน.กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนเขายื่นแถลงการแสดงความห่วงใยเกี่ยวกับสถานการณ์การชุมนุมและเรียกร้องกันให้ปัญหาทางออกให้กับชาติบ้านเมืองโดยได้มอบดอกไม้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และสนับสนุนรัฐบาลให้ออกมาแก้ไขปัญหาเพื่อบ่ให้สถานการณ์เลวร้ายประชาชนบาดเจ็บล้มตายไปหลายกว่านี้ ทางด้านนายเกียรติอุดมเมนสวัสดิ์สสพรรคเพื่อไทยเขตสี่อุดรธานีได้นำมวลชนกำนันผู้ใหญ่บ้านจากอำเภอไชยวานศรีธาตุวังสามหมอจำนวนกว่าห้าร้อยคนมาแสดงพลังให้กำลังใจสนับสนุนรัฐบาลซึ่งภายหลังจากการอ่านแถลงการแล้วเสร็จก็ได้มอบหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจากนั้นแกนนำคนเสื้อแดงได้ผลัดกันกล่าวปราศัยโจมตีนายสุเทพเทือกสุบรรณและกลุ่มคนอุดรรักชาติที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลอีกทั้งจะมีการจัดเวทีปราศัยใหญ่เพื่อปกป้องศาลากลางโดยอาจจะมีการปิดถนนวัฒนานุวงศ์เพื่อตั้งเวทีโดยมีหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทางมาร่วมปราศัยในครั้งนี้นำแล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน